สบายดีเนาะ
ชวนเพิ่นมากินข้าวเปียก
กินนี่ แม่ไปหาซื้อเด้อ
ให้แม่ไปเลาะซื้อ เจ้านั่งกินถ่าเด้อ เป่าก่อนเด้
ไปสดเขา
เป่าก่อน เป่าก่อน ทางแม่เป่าให้เพิ่นก่อน มันจะฮ้อน
กิน กิน เด้อ ผู้ 5,000 เด้อ
แม่เพิ่นซื้อเสื้อในให้น้องสาบ่ ยิ้ม โอ้ แม่ชอบเสื้อให้ได้ยิ้มแล้วบาดนี้
คือได้ล่ะเนาะ
สบายดีเด้อน้องสาเนาะ เพิ่นก็ลงมาตลาดนัดเนาะ มื้อนี้ก็สบายดีเด้อทางแม่ หาก็ลงมาฮอดบ่ พี่น้อง หาก็ลงมานี่ เพิ่นสิเอาหยังเนาะน้องสานี่ จักว่าเพิ่นอยากได้อีหยังเนาะพี่น้อง แต่ก็เลาะไปเรื่อยๆ ได้ยังบาดนี้ น้องสากินบ่ข้าวเปียก กินข้าวเปียกบ่ กินบ่ข้าวต้มนะ ไปกินบ่ ไปกิน ไปนั่งกินไป
แม่กินข้าวเปียก
ไป มาพี่ ข้าวเปียก ข้าวเปียก เออ นี่มานั่งพี่เนาะ นี่ นั่งนี่ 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 นี่ ต่อไป เอาข้าวเปียกเนาะ เอาข้าวเปียกข้าวถ้วยหนึ่ง
ยังบ่มีเงินทอนในตู้ ไปซื้อก่อน ยังบ่มีเงินทอน
เนี่ย แม่ค้าเพิ่นก็ขายดีดีนะพี่น้องเนาะ เออ สั่งข้าวเปียกให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ขายดีจนบ่มีเวลาเก็บถ้วยแม่ค้าก็ อย่าไปละ อย่าไปนั่งพุ้น
มาพี่ มาพี่
มาแล้วของเพิ่นเนาะ ปรุงให้เพิ่นแหน่ ฮ้อนจัก เข้าไปนั่งข้างในอยู่จ้ะ เพิ่นกินเองเป็นอยู่บ่นี่ เนาะพี่น้อง ข้าวเปียกเนาะ ข้าวเปียกก็คือ หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ขายดีดี สิให้แม่เพิ่นปรุงให้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังปรุงบ่เป็นอยู่ นั่งลงน้อง นั่งลงดูค่ะ เออ เพิ่นซดเองได้บ่นี่ จักสิแม่นเพิ่นอยากเส้นหรือเปียก อันว่าข้าวเลยก็สั่งข้าวให้ ตอนนี้ก็แดดกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง กำลังประมาณ6 โมงครึ่งเข้า7 โมง เพิ่นคือสิบ่มักเผ็ดดอกเนาะเพิ่น
หมามัน
เขาเครื่องปรุงเพิ่นก็สิมีน้ำส้มน้ำปลาแล้วก็พริกไทยแล้วก็ขิงเนาะพี่น้อง
สบายดีเนาะ
บ่ได้ใส่พริกให้เพิ่นบ่ เพิ่นกินเองเป็นบ่
ให้ทางหลังกันนะ อ้าวสบายดีสบาย
โอ้สบายดี
น้องสาบ่น่ะ
แม่น
ดีเด้อแม่เด้อ
ชวนเพิ่นมากินข้าวเปียก
กินแล้วบ่
ยัง
หายบ่
กินไหมนะ
แม่ไปหาซื้อเด้อ
ให้แม่ไปเลาะซื้อเจ้านางกินถ่าเด้อ
เจ้าว่าอยากปรุงบ่ใส่พริกบ่ ใส่แล้วบ่
<laughs>
อายไปจักสลาย อายกล้องบ่
ให้แม่ป้อนบ่แหละ
ใส่ถุงมาจักบ่ เราก็เคยนั่งกินอยู่บ่
บ่ยังบ่เคยจักเทื่อ
เออ ฉันพอแล้วซะเนาะ
ลองป้อนเพิ่นรู้จักว่าเพิ่นกินบ่เป็นจักบ่ มันฮ้อนอย่าเป่าจักเป่าบ่เป็นเนาะ
ฮ้อนเลย
เป่าก่อนเด้
ไปสดเขา
เป่าก่อนเป่าก่อน ทั้งแม่เป่าให้เพิ่นก่อนมันยังฮ้อน
กินกิน
เออ
ใส่ถุง
ใส่เพิ่นใส่ถุงให้
ตักใส่ถุงมา คือสิบ่กินแน่เนาะสาหร่าย
พุ่นแหละเมื่อเฮือนเพิ่นสิกินเนาะ
กับอีกอย่างมันก็ฮ้อนแน่คนก็หลายแน่เนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป่าบ่เป็นเนาะ
ต้องเย็นๆก่อนตักใส่เลยบ่
เพิ่นปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นก็สิเอามาป้อนอยู่เฮือนพุ่นแหละ ปากเป็นหยังบัดนี้
บ่ต้องป้อนนะว่าตักกินเองที่บ่
แต่ว่ามือยังสิสั่นอยู่เนาะ
ให้อยู่ในสาหร่าย
แม่ เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเมื่อวานนี้
เอ้า
เพิ่นว่าแม่เฮาเมื่อยว่ะคือสิอาการหนักเติบว่าซั่นปกติบ่เคยเว้าเด้
อ่าๆ
กินยา นอนนับได้กินต่อกันได้
เลย
2 คืนต่อกันเมื่อยแห้งวันนี้
เออ
คืนนี้หยุดคืนกินยา
เออ โอ้แต่ละเทื่อบ่ได้กินหม้อยานอนหลับ
กินอยู่กับกินก็ห่างไม่กินเรื่อย
โอ้บ่ได้กิน2 คืนซ้อน
คนคือมาหลายถ้าคนกินต่อเนื่องเลยบ่ ต่อกัน2 คืน เมื่อยแห้งแล้ว ยังแต่ສົບເນາະ สาวหลายเนาะ
แม่น แต่ว่าบางมื้อก็บ่ค่อยตีงเด้ສົບນີ້
แล้วแต่อารมณ์นะเนาะ
แม่น
คือว่าเส้นประมาณนี้แหละเนาะ
บางมื้อนี่ก็นิ่งเด้ คันแม่บอกว่าอย่าเฮ็ดก็หยุดอยู่เด้ จักสิแม่นหยามหรือว่าจั่งใด
เออ เคยหยามคือว่า แม่นน้องสา บ่เฮ็ดลูกหล่ะ
น้องสา บ่เฮ็ดปากเบี้ยวเด้อ บ่งามเด้อ บอกเพิ่นดูแม่
ຄຶງໄວ້ດີໆ ຄຶງໄວ້ ຄຶງໄວ້.
ອັນນີ້ນີ້ ຄ່ອຍເຊົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໄດ້ເອົາຫຍາມເດ້.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໄປຊະ ແມ່ເພິ່ນຊິໄປຊື້ຂອງໄປ.
ໄປ ໄປເລາະອີກໄປ.
ທີ່ແຮງຍ່າງເຮົາບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ. ໄປ ໄດ້ຫຍັງນີ້ ໄປເລາະໄປ. ຄົນຊາວບ້ານເຫັນເພິ່ນກໍທັກເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເຫັນແຕ່ໃນຄລິບຕອນແລກເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ເຫັນວ່ານ້ອງສາຊິອາການດີປານນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍທັກກັນ. ໂອ້ ສະບາຍດີລຸງ. ໂອ້ ໄດ້ຫຍັງເຈົ້ານະ?
ໂອ້ ໃສ່
ໂອ້ ໄດ້ໃສ່ ວ້າຍ ກິນແຕ່ຕັບໄຕໄສ້ພຸງນະເຈົ້າເນາະ.
ດຽວບໍ່ແລງຈັ່ງສະບາຍດີ.
<laughs> ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍເວົ້າຫຍອກເວົ້າຫົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຢາກໄດ້ ໄດ້ຂະໜົມເນາະ ກິນຈຳບໍ່ ເມົາ
ແມ່ນ
ພໍດີບໍ່? ໄດ້ເລີຍອັນນີ້.
ສະບາຍດີເດີສາວບຸນຕາ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຫຍັງຄືກັນເນາະ.
ບໍ່ ແຫກຫູຂີ້ຕາມາ ຍັງບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ໄດ້ໜໍ່ໄມ້ແລ້ວສາຫຼາຍ.
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ສົດບໍ່?
ແມ່ນ ມາແກງກາງເວັນ ປີນີ້ຊິປ່ອຍເພິ່ນໃຫຍ່. ງົວເຜົາບໍ່?
ງົວເຜົາມາທັງຫົວເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຫົວເລີຍ.
ເຫັນບໍ່ນ້ອງສາຜູ້ງົວເຜົາ?
ແມ່ນ້ອງສາ ຖືວ່າກັບເຂົ້າກໍຫຼາຍ ຄົນກໍຫຼາຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນຢາກໄດ້ຫຍັງ?
ແຕ່ວ່ານ້ອງສານີ້ເພິ່ນບໍ່ຄືນ້ອງເຕົ້າເນາະ ເພິ່ນຊິເບິ່ງຢ່າງດຽວ ເລາະໄປຢ່າງດຽວ. ກ້ອງກໍຊິມົວໆແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ຈັກເລືອກດອກເນາະ ມີແຕ່ວ່າມານຳແມ່.
ແມ່ນ ຄັນວ່າຊື້ເມືອຮອດເຮືອນໄດ້ກິນ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຈັກວ່າຢາກຫຍັງ ແຕ່ວ່າຄັນວ່າເມືອຮອດເຮືອນ ຖ້າເປັນຂອງບໍ່ຖືກໃຈກໍບໍ່ກິນ ແບບຊິຄ້າຍໆເລືອກເອົາ. ນ້ອງສາ ກະໂປງ ໂອ້ ກະໂປງງາມ.
ຢາກໄດ້ບໍ່?
ເຫັນບໍ່ກະໂປງນະ? <laughs>
ແຕ່ວ່າໄຄແລ້ວ ມືລາວບໍ່ສັ່ນປານໃດ. ພຸ້ນນະ ກາງເກງຢີນບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່? ສົ້ງຢີນບໍ່? ປົກກະຕິລາວມັກນະຫັ້ນເນາະ.
ປົກກະຕິນີ້ມັກແຕ່ກະໂປງ.
ມັກແຕ່ກະໂປງ.
ຢ່າໄດ້ເດ
ເອີ ປ່ຽນແລ້ວເນາະ ໃຫຍ່ເດ້.
ຕອນຢາກໄດ້ບໍ່ເຄີຍໄດ້ ແຕ່ບັດນີ້ຢ່າບັດນີ້.
ແມ່ນ.
ຕອນຢາກໄດ້ແຕ່ບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ.
ກັບລາວໃຫຍ່ແລ້ວ ກັບຄວາມປ່ຽນແປງເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຄິດຢາກໃສ່ ຢ່າວ່າແຕ່ລາວເດ້ ແຕ່ກີ້ເຮົາກໍຢາກໄດ້ເດ້.
ແມ່ນ. ໄປຕາມໄວແຫຼະເນາະ ຕາມອາຍຸ.
ຕາມໄວ.
ມີແຕ່ນັ່ງ ມີແຕ່ນອນເນາະ ດຽວມັນຊິເປັນເປ້ຍເປັນລອຍ.
ແມ່ນໆ.
ຍືດເສັ້ນຍືດສາຍ.
ຢາກໄດ້ຫຍັງລະ? ຮະ? ເດ້ນະ ບັດບໍ່ແຍກ ບໍ່ແຍກ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເພິ່ນຊິເລືອກຫຍັງບັດ ເກີບບໍ່?
ເອົາເດີ ຄູ່ 5000 ເດີ.
ແມ່ເພິ່ນຊື້ເສື້ອໃນໃຫ້ນ້ອງສາບໍ່? ເພິ່ນບໍ່ຢາກ ຄັນວ່າເພິ່ນບໍ່ຢາກໄດ້ ເພິ່ນກໍຊິຖອຍອອກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາກ່ອນນີ້ ເອົາຫົວເອີຍ.
ແມ່ກໍຈັບເສື້ອໃນຢູ່ໃຫ້ແບບນີ້ແລ້ວເນາະ.
ໄດ້ເລີຍ ມີບໍ່ນະ?
ສົງໄສເພິ່ນບໍ່ມັກໄດ້ນີ້.
ອາຍເດ້. ເອີ ຍິ້ມຕຸ້ຍໆຢູ່ ບໍ່ມັກແລ້ວ. ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິຈັບຫຍອກອີກກັນເດີ.
ນະ ເອົາສີຊົມພູໃຫ້ເພິ່ນນະ. ແມ່ນ.
ເອົາຫົວສະຫວ່າງ ເອົາໃສ່ເບິ່ງແມ່.
ລອງທາບໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງດູສາວບຸນຕາ.
ໂອ້ ໄດ້ໃຫ້ເປັນບຸນຕາສາຍບໍ່? ໂອ້ຍ ເອົາ ບໍ່ເອົາໄດ້.
ອາຍເດ້ເນາະ ເລືອກເສື້ອໃນໃຫ້.
ສົ່ງນີ້ນ້ອງສາ
ມາເບິ່ງສົ້ງຊ້າງເດີ.
ນີ້ສົ້ງຊ້າງນີ້ລະ.
ເພິ່ນບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ເອົາ. ນີ້ສົ້ງຊ້າງນີ້ ເອົາ ເອົາ ຄັນເອົາເອື້ອຍຊື້ໃຫ້.
ນີ້ແມ່ ມາເບິ່ງແມ່ ສົ້ງຊ້າງນີ້.
ມັກບໍ່? ມັນຄືຊິບໍ່ມັກເນາະ. ເອົາເລືອກເບິ່ງ ມັກບໍ່?
ສີແດງເດ້ນ້ອງສາ ຜູ້ຄືງາມເດ້ສີແດງນີ້.
ນີ້ອ້າຍລະ ຈັບໃຫ້ເດີແມ່.
ເສື້ອນັກຮຽນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາມາຄົບເດ້.
ບໍ່ໄດ້ເອົາມາບໍ່?
ເບິ່ງກ່ອນ ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ໂອ້ ຖອຍ
ແຕ່ວ່າສົ້ງນີ້ສັ້ນເນາະ.
ຄັນຖອຍນີ້ຄືບໍ່ມັກເນາະ. ອັນນີ້ຄືເພິ່ນເຄີຍໃສ່ແລ້ວໂຕນີ້ເນາະ.
ແລ້ວລະຄູ່ 5000 ນະ.
ບໍ່ມັກເນາະ ມັກບໍ່ໂຕນີ້ ເບິ່ງດູ ຂາສັ້ນ.
ເອົ້າ ອັນໃດກະຖອຍ ອັນໃດກະຖອຍບາດນີ້.
ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ຫຼືວ່າເອົາກະໂປງພຸ້ນບໍ່? ຈັບໄປໃສ່ກະໂປງ ຊິເອົາບໍ່ກະໂປງພຸ້ນ?
ຈັກປີນະ?
ອັນລູກເຮົາບໍ່ 10 ປີບໍ່? ໂອ້ ແມ່ນ 7 ປີ.
ມັນບໍ່ມີຂະໜາດ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່.
ເອີ
ຜູ້ຊາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີອັນແນວຖືກໃຈນ້ອງສາຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ເນາະ?
ຊື້ເສື້ອໃຫ້ລູກຊາຍ ມີຊ້ຳ ຖືກໃຈເນາະ.
ผู้สาวส่ำน้อยเลือกส่งเสื้อพี่น้องเอ้ย ทางหลัง
ได้ลายช้างຫັ້นเด้
ส่ำน้อยส่ำใหญ่เลือกส่ง
ขายเล่ขายนั่นบ่
หรือว่าขายเล่บ่ คือถุ่มแท้เนาะ
ยังอัน
15,000 กีบ
25,000 กีบ ปาดโธ่
โอ้
เล่ 15,000 กีบพุ้น
แต่พอเพิ่นจังถุ่มเนาะ
แม่น กางเกงยีนบ่ 15,000
บ่แม่น 35 เด้ โตขายาวพุ้น
โอ้
โตขาสั้นนั่น
ขาสั้น 25 เนาะ
25 เออ
25,000 พี่น้อง
พออย่างนั้นนะ
เป็นเงินไทยก็ประมาณ 40 บาทบ่
45 บาท เนาะ ประมาณนี้เนาะ
เนาะ บ่เอาหยังบ่
เพิ่นบ่ค่อยเอาหยัง เพิ่นอยากเบิ่งซื่อๆ น้องสานี่ <laughs> แม่บ่อยากให้ได้ชุดชั้นในเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบัดอายแท้เด้ เบิ่งเด้อ ห่าน ถอยออกปานว่าอีหยัง ตนตาดๆ ออก
เพิ่นว่าเพิ่นมีใส่อยู่วะ
แม่น บ่เอาเนาะ แม่ก็บ่มัก
หาเอาเองนะ บ่เอาจักโต
นอกจากซื้อให้โลดเนาะ
ซื้อให้โลด
คันว่าซื้อให้นี่ มักบ่มักเพิ่นก็ต้องใส่เนาะ
โอ้ แนวนั้นบ่ คือบ่เอาให้เพิ่นก็สะในล่ะนะ
คือกับแนวกินนี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยากตัวใด ต้องซื้อมาปะไว้เฮือน
โดย โดย ยิ้มแล้ว เพราะว่าสนใจแล้วนะ เสื้อแดงๆ ไป ไปเบิ่งไป
ไปล่ะ ปากเพิ่นเซาติงเด้บัดนี้
เออ ไปเบิ่งไป เสื้อแดงๆ คืองามแท้ อันนี้ หั่น คืองามแท้เนาะ สาวหลาย
แม่น
ถ้ามักไปจัก เดี๋ยวไปทางนั้นเด้ สะท้อนแสง
เสื้อเล่บ่นี่ คือผูกกัน ตัว 15
ทั้งบ่เล่
อ๋อ มีทั้งเล่ทั้งบ่เล่เนาะ
ขายเล่บ่
เดี๋ยวพอเพิ่นจังหุบแล้ว ของถูกเนาะพี่น้อง
คือยังดีๆ งามๆ อยู่เอ้ย ยังใหม่ๆ เนาะ
ส่งกระโต 35,000 50 บาท
50 บาท โตละ 50 บาท คักกะดี แต่ว่าข่อยนี่ใส่บ่ได้ น้องสาบ่กางเกงยีนนะ
ใส่ชุดแต่เช้าแท้
อยากใส่อยู่ตรงนี้นี่
แม่น ข้อยก็อยากใส่ได้ แต่ว่าชุดเจ้าใส่บ่ได้ โอเคได้เนาะ
มันหักเลย
มักบ่ มักบ่ เราเคยนุ่งอยู่ได้ค่ะ ยิ้มเลย
ก็สะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ
คือว่าสองตัวแม่ 25,000 เหรอ แม่น
เพิ่นมักตัวเดียวบัดนี้เนาะ
ตัวเดียว 15
แม่ค้ายานวดเพิ่นก็ยังบ่มีตัวถูกใจบ่
ผู้เด้อเสือ
แน่นี่มันหาลูกค้ามาให้เจ้าได้มันไปเว้า
อุ้ย
บ่มีลมหักล่มเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครถืออะไรไหมคะไม่ค่ะลูกไม่ค่ะบ่ได้เงิน
ส่งตัว 35,000 เนาะพี่น้อง
ถามยืดได้แล้วบ่แม่ เสื้อแม่
ก็ประมาณ60 กว่าบาท
เจ้าเอาเจ้าก็ได้ให้เราตัวหนึงเจ้าบ่มักบ่แบบนี้นะ
สาวบุตาเพิ่นก็ไปเลือกเสื้อให้แม่เพิ่นเนาะ
คนลายเหรอ เออ ใหญ่เนาะ ตัวหนึง เสื้อนี่มันซื้อเสื้อขายเลย
หัดแต่ว่าเอวบวมเลย
ใช้นะมักได้เลือกเอาแม่ เบิดราขายเครื่องเบิดแล้วบ่
โอ้ได้จักโตแม่
สอง
สองโอ้นุ่งเด้อน้องสาเด้อมักอยู่บ่นี่ หึ
นุ่งเด้อมื้อหน้าก็ซื้อให้อีกเด้อค่ะ สีแดงนะก็ได้ว่าให้เพิ่นซื้อสี
เอ อ
ให้ใส่สีแดงคืออยู่นั่นล่ะ
ได้แล้วบ่บาดนี้
ได้แล้ว
สาวบุญตาเลือกสีแดงให้อีกเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าเอามาลองดู
ให้เพิ่นลองบ่ ลองบ่น้องสา
ลองหยัง
เอาใส่หัว
ลองไว้ล่ะ
ลองเสือใหม่นะ
เออลองเสือใหม่นี่เขาว่าคือได้เนาะฉันจะว่าได้ไดค่ะ อันนี้เนาะ
ตัวได้ของเพิ่นนะ
น้องสาเพิ่นก็มักเสือ
นี่เสือแดง
โอ้สาวเลือกถูกเนาะเจ้ากะ
ตัวนี้นะสิเอาตัวนั้นออกเนาะมันจะชกทางใน
แม่นแม่น ลองนุ่งก่อนเด้อ ว่างามจัก มันก็ได้กางเกงในบ่บัด ชุดชั้นในบ่นะ
เอ้ามื้อนี่
แสบตา แสบตาขามือ ตา มาเสือแดงออก มาเสือแดงออกเบิ่งเลยเบิ่งเลย
คันว่าบ่มักหรือว่าบ่พอดีสิได้เปลี่ยนอยู่กับบ่นะเนาะ เอายิ้มบัดนี้
ลองเบิ่ง
ยิ้มโอ้แม่ชอบเสือให้ได้ยิ้มแล้วบัดนี้
ยิ้มแล้ว คือได้ล่ะเนาะ
<laughs>
งามแท้อันนี้
อ๋อคักแท้นี่
ได้บ่
ติดกระดุมให้เพิ่นเลยโลด ສົ້ງກະລາຍ ເສື້ອກະລາຍ คักแล้วบาดนี้
เนาะ เข้ากันแท้
เข้ากันอำลำปานหยัง
คันใส่สีแดงอัน มื้อหน้าสีแดงทางในเนาะ ทางนอกก็แดงก็งามเลยเนาะ โอเคแล้วค่ะ
เออ สิแม่
งามแล้วบาดนี้
ลายทั้งชุดเลยบาดนี้
แม่น อันติดกระดุมเบิดก็งาม แม่น เพิ่นมัก เพิ่นสิมักสไตล์เพิ่นนะ จะไปหาเลาะซื้อกันเนาะ ทางเฮา
แม่น แม่น
เอื้อยก็สิได้จบคลิปส่ำนี้เด้อล่ะเด้อ
ให้แม่เพิ่นไปหาเลาะซื้อก่อนเนาะ
แม่น สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดีเด้อ ทางแม่น้องสา สบายดีเด้อ
สบายดี
ไปหาเลาะ จะเอาหยังมากินบัดนี้
สองโตเลยเนาะ ได้เสือสองโตเลยเด้ ได้เสือ
บัดชุดชั้นในบัดบ่เอา โอ้ยเนาะ
งามอีเด้ฮะ
ขนาดนายโฮมเพิ่นก็ยังย้องว่างาม
มาดุนก่อนนั่นน่ะ ได้นะ เลือก เลือก
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนาะ เพิ่นตื่นเองบ่ หรือว่าปลุกเอาแม่ แม่กระโปรงเพิ่นบ่ เพื่อว่าไปเบิ่งพุ้น มีตัวมักจัง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยกับ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณาให้สาวบุญหลายแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี